มาครับบัดนี้ ว้ายสุกแล้วหอมคักอีหลี วูบอายออกครับผมมันแยกเครื่องมัน ตัวแต่ว่าระวังนะครับตอนออกนี่มันย่อยใส่ตีนง่ายย่อยใส่ตีนเก็บ มันห่อนเนาะครับมา ครับเขาแยกไปต่ำเขาต่ำเครื่องครับบัดนี้ ปึ๊บแยกปลาออกก่อนครับ แยกปลาแยกปลาดุกออกก่อน เอาไว้ใจว่าเนื้อเอาก้างออกครับ ปึ๊บโอ้หอมหอมหอมคักอีหลี สุดๆเนี่ยครับ สูตรพ่อบ้านใจกล้าครับเอาไปเฮ็ดได้ครับผม นะครับใส่นี่ก็จะมีพริกครับ พริกผมใส่ไป10 บาทครับ แล้วก็มีข่าครับมีตะไคร้ครับมีหอมแดงแล้วก็กระชายครับผมแล้วที่ขาดไม่ได้อีกนะครับคือปลาแดกครับ ใส่เข้าไปครับ ต้มน้ำเดือดๆก่อนเด้อครับแล้วขั้นนั่นปลาใส่ปลาไปอย่าเฝ้าคนครับมันสิคาวผู้เฒ่าเพิ่นว่า ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่ปลาลงไปครับปลาเราสุกแล้วเราสิแยกปลาไว้ เครื่องเราสิตำ ครับแต่ว่าก็ดีอยู่ที่เครื่องมัน ติดมา ครับ ครับปลาดุก ท่านผู้ใดอยู่บ้านใส่กบก็แซ่บครับเน้น คันนั้นก็ปลาทูก็ได้ครับใส่ปลาทูบางคนก็ใส่ปลาทูแล้วแต่มักเนาะ ปลาทูปลานิลก็ได้เบิดนะครับเนื้อปลา มาแยกน้ำออกตำเครื่องครับบัดนี้ เดี๋ยวมาตำเครื่องเบิ่ง น้ำครับโอ้ยหอม โอ้หอมคักอีหลี หอมอุบัติอุบายเลย นะครับเดี๋ยวสิขออนุญาตแยกโอ้ยตัวปลาแดกไปใส่ละนี่ครับผม ใส่สูตรตัวปลาแดกเนาะ เอาล้างจากบาดก่อน โอ้ย นะครับ ใส่ตัวปลาแดกกวางแล้วเขาก็จะตำครับ ตำมุนๆโอ้ยนี่จะบ่มีแต่โคกหินครับผม มีโคกหินนี่ตำแหลกง่ายอยู่ อันนี้ตำเป็นก้ามขึ้น แย่งผมมือสิง่ายๆใส่ตัวปลาแดกครับแบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ ปั๊บ ปึ๊บหมอมันจักหน่อยกัน นะครับ เทกล่องมันจักหน่อยครับ ฟืบมาแยกเครื่องเอาน้ำออกก่อน เฮ้ยมันหอมกลิ่นปลาแดกมันหอมอีหลี ขาดปลาแดกปลาแดกนี่ครับปลาแดกกีฬา ว้า สุดยอดเลย นะครับ โอ้ยค่ะหอม โอ้ยเฮียเอา ล้างหม้อครับวันนี้ ล้างหม้อเตรียมไว้ค่ะ ต้มนะครับบาดนี้ ปึ๊บ สุดยอดครับ ได้น้ำมาแล้วครับบัดนี้ ปึ๊บมาครับน้ำแยกน้ำแยกตอนครับผม มาเบิ่งบาดนี่เฮาสิตำครับบัดนี้ ตำ ปึ๊บ ตอนตำนี่ก็ระวังครับเด่นใส่ตา <laughs> ยามมันเด่นใส่ตาเนาะ ต้องระวังมันแรงหน่อยครับยามมันเด่นใส่ตาตอนตำนะครับ ครับตำแหลกๆครับ ล้างโคกอีกจักรอบหนึ่งโคกก็ล้างไว้แล้วล้างอีกจักรอบครับ สุดยอดครับผมวันนี้ ปึ๊บ นี่น้ำมันนี่ครับไป ค่อยเติมน้ำเอาที่หลังอะไรครับ น้ำมันหน่อยอันนี้ผมต้มบ่ให้ น้ำมันไหลไปที่แรกเพราะว่าให้มันเดือดเร็วนะครับ น้ำมันเดือดเร็วบ่ต้องเปลืองแก๊สหลาย ใส่น้ำหน่อยๆค่อยๆน้ำนั้นเขาก็เติมเอาก็ได้ ครับมาที่นี่ สุดๆครับสากมาบัดนี้ นะครับ นี่เห็นบ่มันดังเสียครับ ลองกี่เดียนใส่ตา มาครับบัดนี้ ตำแหลกแล้วครับก็เริ่มใหญ่ ใหญ่ปลาดุกใส่ นะครับ ใหญ่ปลาดุกใส่ตำให้มันเข้ากันจักหน่อยครับผม ใหญ่ปลาดุกก็หอมปลาแดกอีหลีโอ้ยหอมคักหน่อย หอมข้าวป่าวะไหนวะ เอ้ย ชื่นใจ นะครับใหญ่ปลาดุกใส่นี่ครับ ปลาดุกกับนี่ครับปลาดุกต้มใส่ปลาแดกเนาะ นะครับพี่น้อง ใหญ่ใส่มาเบิ่งครับโอ้เบิ่งเนื้อปลานะครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้เสียบครับ นะครับ พุ่นนะ เนื้อปลาดุกนะครับ คนใส่ปลาทูก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่กบก็ได้ครับกบก็แซ่บครับเนื้อกบมันแน่นเนาะ แต่ว่าอยากเฮ็ดลองเฮ็ดใส่ปลาบึกนะครับ น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีน แต่ว่าปลาบึกเฮ็ดจังซี่นะครับคือหน่วยเนื้อมันแน่นๆนี่คักว่ะ เดี๋ยวเมื่อบ้านนะครับไปอยู่สวน เดี๋ยวได้มื้อใดเมื่อบ้านจะถ่ายให้เบิ่งครับ วัน แหว่านปลาบึกนะครับวันนั้นก็ใส่มองครับอยู่ สา นะครับ เลี้ยงไว้พอได้กินครับ เดี๋ยวเมื่อบ้านนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง ตอนต่อไปเนาะ EP ต่อไป มาเบิ่งก่อนนะครับเริ่มได้การแล้วครับนี่ นะครับ ตำมุนก็สิหอมนะครับ ขาไก่เฮาก็สิได้แล้วครับ ขาไก่ก็สิได้ปึ๊บอันนี้เราจะตำนัวๆไป นะครับ ได้การ ตำมันนี่ระวังอย่างเดียวมันเด็ดใส่ตา ตำตอนตำเครื่องมันนะครับตอนตำเอาใส่ปลาไปเลยก็บ่เด่นหรอกครับนี่ครับ ครับ แซ่บคักครับนี่เบิ่งสากสุดๆปึ๊บ บาดนี้ ครับเราจะมาตักใส่หม้อได้บัดนี้ นะครับ เดี๋ยวสากเขาสิล้างไปพร้อม ก่อนล้างเขาสิเดี๋ยวน้ำมันเนาะน้ำต้มมันหม้อไว้ใส่ละ ใส่หม้อก่อนนะครับ น้ำที่ผมกรองไว้ตอนนั้นบ่ครับนี่ กรองไว้ตอนนั้นเนาะ นะครับน้ำที่กรองไว้ตอนนั้นนี่ผมก็หยิบมานี่ครับใส่หม้อบัดนี้เทไปใส่หม้อแต่ว่าอย่าเฝ้าเทเบิดนะครับเทไปใส่หม้อที่เราสิต้มเครื่อง อย่าเฝ้าเทใส่เบิด เอาไว้ล้างโคกครับเพิ่น นะครับเทใส่หม้อปั๊บเอาไว้ล้างโคก นะจงไว้ล้างโคกจักหน่อยตักนี่ใส่ครับบัดนี้ ปึ๊บโอ้ยหอมหอมหอมบัดนี้ กรองที่ปรุงบัดนี้เราอย่าไปต้มต่อนะครับต้มต่อบัดนี้เราสิล้างตีนไก่มันได้ที่เราสิล้างตีนไก่ มันบ่สะใจนะพี่น้องเนาะ ลงแบบว้าย นาน ครับตีนไก่เห็นบ่มันเป็นฟองตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมเป็นอย่างคือต้องล้างมันนะครับมันจะมีกลิ่น เอาเลยต้องล้างครับวันนี้เราก็เอาหม้อของยานี่เราไปต้ม นะครับวันนี้เบิ่ง นะครับหม้อไปต้มมัน ไว้ นะครับไปต้มวันนี้เราสิใส่ไก่ได้บาดนี้เราเดี๋ยวเรา สิ มาใส่ตีนไก่แต่เราล้างก่อนเห็นบ่ครับฟองมันบ่คันเราบ่ล้างมันก็สิมันมีกลิ่นนะครับก็เลยต้องมาล้างก่อนเนาะ ล้างตีนไก่จักหน่อย ครับตีนไก่ที่เราล้างไว้แล้วครับนี่ครับต้มแล้วเราก็มาล้างครับบ่ให้มันคาว ครับบัดนี้เราสิใส่ไปในหม้อมันนี่บัดนี้ครับบ่มันเริ่มเดือดแล้วครับ เราตำ เครื่องอ้ายเดือด ฟดครับเบิ่งครับ บุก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 เลย หอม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 มากขนาดครับ ใส่ตีนไก่ไปหน่อยครับพี่น้องวันนี้ ปึ๊บใส่ตีนไก่ไปครับ หม้อมันเดือดอ้อตีนไก่มันสุกแล้วครับเดี๋ยวเราใส่เลือดก่อน มาแล้วครับเลือดอุ้ยใส่ครับใส่ลงไปครับน้ำกำลังเดือดๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่เลือดลงไปครับผม ยังเขาใส่ตีนไก่ครับวันนี้ ตีนไก่ข้างล่างแล้วนะครับใส่ตีนไก่ลงไปครับ อุ้ยตุนๆ สุดคักสุดคัก ครับใส่ตีนไก่ลงไปมา ปึ๊บนะครับ นี่ตีนไก่ลงไป ใส่ตีนไก่ใส่เลือดเนาะ โอ้โห สุดๆ สุดๆ ครับ น้ำขนมจีนมื้อนี้ สุดคักอีหลี สุดคักครับ สุดคักอีหลี ตีนไก่ไป เอ้ย นะครับ เอ้า เหี่ยไป ใส่ตีนไก่ลงไปครับผม ปึ๊บ นะครับ มันเฮาสิล้างหม้อไว้บัดนี้ มันสิง่ายนะครับ ล้างหม้อไว้กับล้างจานอย่างเนาะ กินเสร็จเฮาก็สิง่าย มันสิโล่งนะครับ เห็นบ่ครับ เฮ็ดไป เฮ็ดนำไป เฮ็ดไปนำ ล้างไปนำครับ มันก็สิเปลี่ยน ตอนนี้ในหม้อเฮาก็สิได้การแล้ว มา เริ่มมีเดือดๆ จักหน่อยแล้ว เฮ็ดไฟอ่อนๆ ครับผม เอา ตีนไก่อวบขาวจั๊วะ ฟ้าบ นะครับ มา ระหว่างนี้เฮาอีมาเด็ดผักครับ กับซอยผักต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามว่าเสร็จแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับบัดนี้นะครับ แซ่บอีหลี โอ้ย